บูธไหนเป็นพิเศษไหม
วันนี้บูก็อยู่ที่งาน Central Embassy นะครับ Amazing Central Embassy Love Fashion ครับผม
คะน้องปูเดินชมแล้วชอบอะไรเป็นพิเศษแบบนี้
เดินชมแล้วชอบอะไรเป็นพิเศษใช่ไหมครับ ก็ผมชอบที่แบบว่าเขามีกิจกรรมเวิร์กช็อปครับ
อ่า
ให้เราลองแบบว่าดีไซน์หรือว่าขึ้น pattern เกี่ยวกับชุดว่าเราอยากออกแบบชุดเป็นแบบไหนอย่างเงี้ยครับ
โอ้เมื่อกี้ทั้งเอมมี่ทั้งนานีเขาก็โชว์ของแล้วน้องปูไปทำอะไรบ้างแล้วเฉลยสิ
ผมนะครับ ก็มีการแบบว่าออกแบบชุดครับผม
อ่า
แต่ว่าไม่ได้ถือมาด้วยตอนนี้ใช่ครับอยู่
อ่า อ่า ซึ่งโดยปกติคือเป็นคนที่แบบ mix and match อยู่แล้วปะ
จริงๆก็คือจะเป็นแบบ mix and match เสื้อผ้าตัวเองครับกับแบบว่าเวลาเราจะออกไปข้างนอกเงี้ยเราจะแต่งตัวยังไงดีอย่างเงี้ยครับ
ต้องมีโทนไหมคะ
โทนเหรอครับ
เออว่าแบบเป็นคนแบบ
จริงๆคือ โทนผมก็จะชอบใส่เป็นแบบว่าโทนขาวดำง่ายๆอย่างเงี้ยครับ
ตู้เสื้อผ้านี่คือส่วนใหญ่เป็นสีอะไร
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีขาวสีดำส่วนใหญ่เป็นสีพื้นๆอย่างเงี้ยครับ
อ่าแล้วคือแบบเป็นสไตล์แบบไหน
สไตล์แบบไหนเหรอครับผมก็จะชอบใส่แบบจริงๆชีวิตประจำวันผมอะใส่ง่ายๆเลยคือแบบเสื้อยืดกางเกงยีนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ออกบ้านได้แล้ว
อ่ะแล้ว เน้น detail เน้น
อ๋อแต่ว่า detail ถ้าแบบว่าจะให้ลุคผม complete ขึ้นอ่ะผมก็จะใส่ accessory ครับเป็นแบบเครื่องประดับอะไรอย่างเงี้ยครับ
ในการเลือกแบบว่าในการเลือกในการแต่งตัวเนี้ยยากมากขนาดไหนคะสำหรับตัวเราเอง
ยากมากขนาดไหนผมว่าก็ไม่ยากนะครับผมรู้สึกว่าเลือกจากสิ่งที่เราชอบมากกว่าอย่างเช่น ผมอะเป็นคนชอบใส่เครื่องประดับเวลาจะแต่งตัวอย่างเงี้ยเสื้อยืดกางเกงยีนเราอยากให้ลุคเราเต็มขึ้นหน่อยก็ใส่สร้อยใส่กำไลข้อมืออย่างเงี้ยครับก็ดูเต็มขึ้นแล้ว
เรียกว่าเราขาดเครื่องประดับไม่ได้เลย
ขาดเครื่องประดับไม่ได้เลยครับ
ถ้าประดับอะไรที่ต้องติดตัวตลอด
เครื่องประดับอะไรที่ติดตัวตลอดก็จะมีสร้อยคอกำไลข้อมือแล้วก็แหวนครับ
นี่คือต้องติดตัวตลอดเลยเหรอ
ใช่ครับ เวลาชีวิตประจำวันก็คือจะใส่แบบเครื่องประดับตลอดใช่ครับ
จริงเหรอคือเป็นคนมีพ็อปแบบนี้ตลอดเลยอะ
ใช่ครับเป็นคนมี prop ใช่ครับ
เออทำไมถึงรู้สึกว่าแบบเราชอบเครื่องประดับอะไรอย่างเงี้ย
ผมชอบเครื่องประดับที่มีความแบบ bling bling อย่างเงี้ยครับวิบวับหน่อย
อ่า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 
ใช่ก็เลยรู้สึกว่าเวลาใส่เครื่องประดับแล้วลุคมันดูเต็มขึ้นแล้วก็ดูดีขึ้นครับ
อ่ะแล้ววิธีการเลือกเครื่องประดับของกูต้องเป็นแบบไหน หรือแบบว่าถ้าไหนชอบหรือแบบ
วิธีเครื่องประดับ ก็เลือกจากสิ่งที่ชอบแล้วก็ส่วนใหญ่ผมจะใส่เครื่องประดับที่เป็นแบบเงินอย่างเงี้ยครับเป็นสีเงินอย่างเงี้ยครับ
เออเออเพราะมันใส่ได้ในหลายๆสถานการณ์
ใช่ครับใส่ได้ everyday look
อ่ะฝากงานนี้นิดนึงค่ะ
ครับผมก็ฝากงาน AMAZINGCENTRALEMBASSY Love Fashion ด้วยนะครับก็ในงานก็จะมีเกี่ยวกับการเวิร์กช็อปด้วยเกี่ยวกับการขึ้นออกแบบชุดหรือว่าขึ้น pattern ชุดยังไงก็มาลองเวิร์กช็อปกันได้นะครับที่ Embassy ชั้น G ครับผม
อ่ะไปขอถามเรื่องงานมากดีกว่าศิลปินท่านนี้เป็นยังไงบ้างคะเพลง
เพลงแรกที่ปล่อยไปก็ชื่อว่าเพลงยังฟังเพลงเดิมอยู่ไหมครับ
feedback ก็คือดีมากนะ
ก็ดีครับตอนนี้ก็ 1M แล้วก็ดีใจมากครับ
อ่าตื่นเต้นไหมพอแบบเป็นศิลปินมีเพลงออกมาแล้วก็คือเพลงหนึ่งล้าน
ตื่นเต้นครับ ก็เดี๋ยวจริงๆจะมีโชว์ด้วยนะครับร้องเพลงในเดือนนี้ก็ไปดูกันได้นะครับผม
โชว์ที่ไหนยังไงอะคะ
ผมเหรอครับโชว์ที่ โชว์ที่
ซึ่งโดยปกติเดี๋ยวมีตารางงาน
เดี๋ยวแจ้งในตารางงานใช่ครับ
เดี๋ยวมีตารางงานอ่ะ โดยส่วนใหญ่ก็คือจริงๆก็รับงานโชว์ใช่ไหมที่เป็นแบบใน part ศิลปินอ่ะ
ก็เดี๋ยวจะได้เห็นทุกคนจะได้เห็นมากขึ้นเรื่อยๆครับก็จะได้เห็นผมแบบร้องเพลงหรือว่าไปร้องตามงานต่างๆ
นอกจากเพลงที่กระแสดีแล้วท่าเต้นก็เป็น fever ด้วยรู้สึกไงบ้าง
ท่าเต้นนะครับก็รอพี่ๆทำ challenge นี่แหละครับ
พี่บูยากไหมลูก
ผมรอดูอยู่
ยากเหมือนกันนะ
ไม่ยากเดี๋ยวผมสอน
อ่ะงั้นสอน
เอาสอนตรงนี้เลยเหรอ <laughs> เอาง่ายๆแล้วกันอยากรู้ว่าเธอ
สอนตรงนี้เลย อ่ะ
อะไรประมาณนี้ครับ
นอกจากท่าเต้นแต่เขาก็โฟกัสหน้าเราแบบหน้าเราหล่อมากใน
เออ
MV
โอ้ยขอบคุณครับถ้าชอบก็ต้องดูซ้ำๆครับผม
พี่ก็ดูซ้ำแล้วนะเนี่ย
เข้า YouTube เลย search ยังฟังเพลงเดิมอยู่ไหม
พี่ว่านะต้องมีคนดูเกินแบบ พันพันรอบมันจะแบบความหล่อของเรา
ฟังได้เรื่อยๆเลยครับ
อ่ะคือตอนหลังจากนี้ก็คือจะรับงานใน part เป็นศิลปินมากขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับก็จะรับ ทั้งการแสดงแฟชั่นแล้วก็จะรับงานด้านการร้องเพลงมากขึ้นเลย
เราพอเราได้มาเป็นศิลปินอ่ะมันปรับต้องปรับเปลี่ยนชีวิตยังไงไหมหมายถึงปรับวิถีชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
ปรับเปลี่ยนชีวิต ผมรู้สึกว่าก็ต้องซ้อมเยอะขึ้นครับเพราะว่าเวลาเราจะไปโชว์อย่างเงี้ยเราก็ต้องเตรียมตัวเยอะขึ้นครับ
เออ แล้วบูมีเวลาเขาก็เห็นงานเราก็แทบจะทุกวันนะ
อ๋อมีเวลาครับก็แบ่งเวลาแล้วก็อย่างเมื่อเช้าเงี้ยผมก็ไปซ้อมร้องเพลงมาครับ
ก็ปกติคือต้องแบ่งเวลาซ้อมอ่ะอย่างน้อยคือวันแบ่งเป็นวันหรือเป็นอาทิตย์
คือเราก็จะ fix วันเลยครับว่า
อ๋ออ๋อ
วันเนี้ยเดี๋ยวเราจะแบบไปเรียนร้องเพลงนะเดี๋ยววันนี้เราจะซ้อมเพลงนะอย่างเงี้ยครับ
คือแปลว่าจริงๆอ่ะบูก็ค่อนข้างจริงจังกับการเป็นศิลปินเนาะ
ก็จริงจังครับ
เพราะหลายคนอาจจะแบบว่าเอ้ยพอปล่อยเพลงไปแล้วแล้วดูเหมือนแบบว่าการเดินทางศิลปินดูแบบแผ่วๆไปแต่จริงๆแล้วคือเราก็ยังมี
ครับ
หมายถึงพอปล่อยเพลงแล้วอ่ะก็ยังไม่ค่อยได้เห็นว่าเอ้ยบูจะเอาเพลงไปโชว์ที่ไหนแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือก็ซุ่มทำใช่ไหม
อ๋อ อาจจะ ซุ่มทำอยู่ครับแต่ว่าจริงๆอาจจะแบบว่ามีเพลงเดียวด้วยแต่ว่าตอนเนี้ยก็จะแบบมีโชว์ให้ทุกคนเห็นก็ยังไงก็ไปดูผมด้วยนะครับ
แต่ว่าเพลงต่อไปก็มีอยู่ใช่ไหมคะ
เพลงต่อไปก็กำลังเตรียมตัวอยู่ครับ
อ่ะแล้วเพลงต่อไปคือวางไว้แบบไหนเพราะอันนี้เป็นแบบ
อุ้ย วางไว้แบบไหนนะครับอาจจะยังแบบ
วางไว้เฉยๆก็ได้
อาจจะแบบว่ายัง spoil ไม่ได้แต่ว่ามีให้ติดตามแน่นอนครับ
เออล่ะ จะเต้นอีกไหม
จะเต้นอีกไหมอยากเห็นไหมครับ
อยากเห็นนะอยากเห็นตอนนี้เลย
อยากเห็นก็ต้องมีเต้นบ้างแหละครับ
เออ
ด้วยความที่เพลงแรกมันทำยอดไว้ดีอย่างเงี้ยเพลงต่อไปมันจะกดดันมากน้อยขนาดไหนคะ
ผมว่าก็ไม่ได้กดดันครับแต่รู้สึกว่าเราก็เลือกทำในสิ่งที่แบบว่าเราอยากทำมากกว่าเราชอบแล้วก็ present ออกไปครับ
อ่ะแล้วคือตอนนี้คือมุ่งไปทำเพลงหรือว่างานการแสดงก็ไอ้นี่
ตอนนี้ก็คือจะมุ่งมาแบบการทำเพลงครับแต่ว่าก็ไม่ได้ทิ้งงานแสดงก็ยังรับได้อยู่ครับ
มีติดต่อเข้ามาเยอะไหม ใน part งานแสดง
ติดต่อเข้ามาไหม จริงๆก็มีบ้างครับแต่ว่าอาจจะต้องดูเรื่องของแบบบทดูอะไรอย่างงี้ด้วย
ถ้าบทแบบไหนที่แบบว่า ติดต่อมาแล้วกูอยากเล่นเลย
บทไหนที่ติดต่อมาแล้วอยากเล่นใช่ไหมครับ จริงๆติดต่อมาได้หมดเลยนะครับผมว่าต้องลองดูบทก่อนแล้วจะรู้เลยว่าอ่านแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยบทนี้แหละเราแบบชอบ
อ่า แต่ตอนนี้ที่เข้ามามันยังไม่ได้แบบมีโดนใจเลยหรือยังไงคะ
เป็นเรื่องของแบบคิวด้วยครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็แบบโฟกัสไปที่แบบร้องเพลงด้วยอย่างเงี้ยก็เลยต้องแบบดูไทม์ไลน์ด้วยครับ
เดือนเดือนเดือนนี้กับเดือนหน้าคุณจะเห็นงานโชว์มากขึ้น
ก็จะมีโชว์ครับ มีครับ มีทั้งเดือนนี้แล้วก็เดือนหน้าครับ
ก็คือ
เป้าหมายยังไงเหรอครับผมว่าผมก็จะนำเสนอสิ่งที่แบบผมชอบแล้วก็นำเสนอให้ทุกคนรู้สึกว่าแบบฟังแล้วมีความสุขอย่างเงี้ยมากกว่าครับก็คือมอบความสุขแล้วกัน
แต่ต้องคุยกับค่ายไหมอะ
ครับ
ต้องคุยกับค่ายไหมเรื่องแนวทางในการที่แบบจะทำ
อ๋อคุยครับก็จะมีทีมครับ
อย่างพี่จิ๊บเขาบอกไหมว่าเขาอยากวางมือไว้ไปแบบไหน
ก็จะเป็นทางพี่แอฟอย่างเงี้ยครับ
อ่าพี่แอฟมาดูแล
ที่เป็นแบบคนช่วยวางใช่ครับ
แล้วเราต้องคุยกับพี่แอฟยังไงว่าแบบเราอยากไปในทางแบบไหน
เราเป็นใน way แบบไหนเขาก็จะถามว่ากูแบบอยากไปสไตล์แบบไหนมากกว่าอย่างเช่นแบบว่ากูชอบเพลงแนวไหนอยากทำเพลงแนวไหนแล้วก็
เออเออ
อยากแบบ เติมอะไรเข้าไปในเพลงเราอย่างเงี้ยครับ
แต่เพราะว่าพอเพลงแรกมันปล่อยออกมามันทำให้เห็นแนวทางชัดเจนมากขึ้นไหมอะ
ก็เห็นแนวทางชัดเจนมากขึ้นครับ
ว่าแบบเราจะไปทางทิศทางแบบ
ใช่แต่ว่าผมว่าก็ทุกคนจะได้เห็นในหลายๆสไตล์มากกว่าก็ต้องรอดูครับ
อ๋อ ก็คือเพลงที่สองอาจจะไม่ได้เหมือนกับเพลงแรกเลย
อย่างเพลงแรกก็อาจจะเป็นเพลงที่แบบว่า medium มีความแบบช้าๆนิดนึงเพลงต่อไปก็อาจจะมีแบบเร็วขึ้นก็ได้อะไร
อ่า อ๋อ คือเต้นเท้าไฟหนักกว่าเดิม
โอ้ยก็ต้องรอดูครับ
เดี๋ยวรอดูเลยนะคะโอเคค่ะขอบคุณ